สาย Stand up peace กับหนึ่งผลงานเพลงนี้จ้ะ
เวอร์ชันล็อกเหรอเวอร์ชันล็อกใช่ไหม
ล็อกคอครับ หมุนเอวใส่เอวพร้อมกันจ้ะ โยกย้ายเอวเบาๆเอวเบาๆมีเอวหรือเปล่าจ๊ะ เธอมาทำให้ใจฉันสั่น
เพื่อฉันสาย
เธอมาทำให้ใจฉันคิดไป ไกล
และอยากจะบอกเขาว่ายังไง
อยากจะบอกให้เธอลดหน่อย
ลดลงขนาดไหนจ๊ะ
ลดความน่ารักลงมานิดหนึ่งลงไป
เย้
เธอรู้ไหมว่าใจฉันมันเจียนละลาย
มันเจียนละลาย
แค่เธอนั้นส่งยิ้มมาก็แทบบ้าตายสองมือจ้า โอ้โอ้โอ้ อย่ามาทำเรื่องรักตรงนี้มันไม่ดีรู้ไหมจ้องตาเธอที่ไร
ที่ไร
เป็นฉันก็วันก็วายเธอทุกทีอยากจะบอกว่ารักเธอแล้วให้หมดแล้วตรงนี้ฉันควรทำยังดี
ดี
มันเสียกันทุกทีที่ฉันได้พบกับเธอ ให้แก้ตัวอีกหนึ่งรอบไปมากับเพื่อนจับมือเพื่อนข้างๆได้
รอบนี้ขอร้องได้ไหม
ได้ครับ แล้วรอบนี้ใส่เอวไปก่อนจ้ะ
เดี๋ยวตัวเดี๋ยวตัว
ดูมา
ที่รู้ไหม ว่าใจ ฉันนั้นเชียลาย เมื่อเธอนั้นส่งยิ้มมาก็แทบบ้าตาย
รักตรงนี้มันไม่ดีรู้ไหมจ้องตาเธอที่ไร เป็นฉันกังวลกังวายทุกทีอยากจะบอกว่ารักเธอ แล้วให้หมดแล้วตรงนี้ฉันควรทำไง ดี
มันเสียการทุกทีที่ฉันได้พบกับเธอ
มันเสียการทุกทีที่ฉันได้พบกับเธอ
มันเสียการทุกทีที่ฉันได้พบกับ บ้านน้องอยู่ฝั่งถนนบ้านพี่เราอยู่ฝั่งทางนี้ หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันให้ละกันทุกที ฮือมามาสิข้ามคลองมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งถนน
ไกลโพ้นพี่ก็ไปฝัน พี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ
ฮึบ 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 ทนพี่ทนพี่ทนละว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองพี่ว่างกลางไกล รักมันปากกุราพี่ว่ายข้ามมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้คนใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งถนน
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้
แม้ถ้าน้องเมตตาว่ายน้ำมาละหาพี่ทุกทีฮือมามาสิข้ามคลองมารักกันรักกัน
เอิญไอ้ในเด้อเขาขอมาหน้าเวทีครับ
กลัวมือนี้ว่าต้องนอนดอกห้องเพลงอยู่บนขึ้นนี่แหละ ผู้ใดขอมากก็ให้เบิร์ด บ่ต้องมาขอบคุณดอก มันต้องมันตรมมันเจ็บระบมระทมหรือไทยมันอ่อนระทวยไปทางใจแบบผู้สาวเฮาสีเขาเรื่องหอง เกินไปในงานมันดังสะท้านสันหลังก็เหินก่อนไอสะโทกอกสะเทือนเมื่อนี่เสร็จเขาแท้แท้ละน้อง เขาคงสีขันเขาคงสีย่องกันออกมาเหยาะแล้วแต่สีเฮ็ดกันโลกพอว่าอยากขึ้นภาพให้บาดใจ ให้สุขให้สันมันเอาบุญแอลสันเดินสบายได้คนสวรรค์รับรักเอิญอายแน่เด้อยามเธอมีแหง
คือตอนอายแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอิญอายเนี่ยเด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์กับเขา เรียกนุกปายเบาๆแน่เด้อยามเจ้ามี
ไว้ พี่เอกพี่เอก
โซเบาเงินหนาหน้าตาก็โลบ้านหลังพอวังใจน้องนั้นแห่งบางบางเห็นเงินเขากวยเจ้ากันเลยแกว่ง เงินไอ้บ่หนาหน้าตาบ่พานบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราใจคือกับผู้บ้าผู้เขามาแต่ง มือแรงนี่แหละคุณสิเปิดฉากทำการแสดงกินตับเข้าจนซอดแจกกินแล้วจังแม่นจะแรงใจ อย่ามีให้อยู่ดีมีแห้งอย่าลืมไอ้ใดได้ขึ้นสวรรค์รำไหลเอินไอในเด้อยามเธอมีแห้ง
คิดฮอดอายแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับผัวเก่า ให้คิดฮอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอิ้นอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นสื่อนุกไปเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง
ซื้อไอ้เบาๆแน่เด้อยามเธอมีแห้ง
คอยบอกเลยว่ามืออื่นเขาไม่แห้งเตะบอลดอก วันนี้ป้าน้ำมาดูด้วยนะครับไหนอาจารย์น้ำอยู่ไหนครับอาจารย์น้ำอยู่ไหนเนี่ยพี่น้องอาจารย์น้ำอยู่ไหน
หมด ผมกาแฟได้ไหม
นั่นไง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 
ไหน
นั่นไงนั่นไง
นี่ป้า
มาแล้วมาแล้ว
เรามาโปรโมทกาแฟแล้ววันนี้
มาเลยมาเลยเชิญขึ้นมาบนเวทีเลยครับเชิญมาเลยครับ
เชิญป้าแกกล้าพูดเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ป้าเรียนเชิญขึ้นเวทีหนะฮะ ครับ
สวัสดีครับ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 เชิญเชิญตรงกลางเลยเชิญตรงกลางเลยครับ
10 นิ้วพนมมือกลมลงกราบพี่น้อง FC สุขุสุขคนครับ เรียนเชิญหนึ่งผู้ให้โอกาส หนึ่งผู้มีความหัก
ซับไทยครับซับไทยซับไทยเนาะ ซับไทยต้องพูดไทยหน่อย
ขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์น้ำหน่อยครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ควงคู่มากับภรรยานะครับนี่ เอา
ค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์น้ำเขาไม่ได้มาเฉยๆนะทุกคนพอเขาดูคอนเสิร์ตเขาก็โดนเราตกมาในครอบครัวนุ๊กปายตบเสียงมือไอ้ตบมือให้
ตบมือ
<laughs> ตบมือให้อาจารย์น้ำหน่อยนะคะ
รีบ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 
อาจารย์น้ำจะเป็นสปอนเซอร์สถานที่จัดงานรักนะต้าวายครบรอบ4 ปีให้นุ๊กปายค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากเลยครับ
นอกจากอาจารย์น้ำจะเป็นสปอนเซอร์แล้วนะครับฝากทุกคนด้วยนะครับกาแฟโฉมอร่อยที่สุดเลยนะครับถ้าขายแล้วฝากทุกคนรออุดหนุนด้วยนะครับผม ไม่แพงนะครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเพราะว่าผมขอให้เขาแล้วนะครับผมขออาจารย์ให้กับ FC ทุกคนแล้วนะครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งกินไปเลยครับเต็มที่ครับ
ราคาคุณโดนราคา
กี่บูธ บอกราคาได้ครับ
เท่าไหร่
อะไรนะครับ
ราคา
ป้าเท่าไหร่นะป้า
เอาไหนๆก็ไหนๆแล้วมาหน้าเวที FC เยอะขนาดนี้เดี๋ยวให้พูดเองเลยครับราคาเท่าไหร่
แถมไปเลยครับแถมนุกกับป้าไปเลยครับแถมปลายไปด้วยครับ
แถมนุกแถมนุกแถมนุก1แถม1ครับ299 เนาะรออุดหนุนนุกด้วยนะ
1 แถม 1 299 ครับ
เดี๋ยววันที่30นะครับจะออกบูธแล้วก็ให้ทุกคนได้ลองชิมนะครับกลิ่นของนุกรสของนุกนะครับเป็นยังไงนะเดี๋ยววันที่30รอ
อร่อยอร่อยครับนุกกินแล้วอร่อยอร่อยจริง
วันนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วยสำหรับ FC ที่อยู่ที่นี่นะครับเรารู้อยู่แล้วว่าป้าเมืองทองเนี่ยก็คืออาจารย์ใช่ไหมบารมีคเนศคืออะไรเรารู้อยู่แล้วว่าศิลปินที่มาหาเราเนี่ยมาทำอะไรวันนี้อาจารย์ก็เอาของดีมาฝากทุกคนเลยทุกคน
โอ้
400 ขวดนะแต่ตอนแรกถามทีมงานบอกว่ามี400
ครับ
คนแต่นี้เหมือนน่าจะเกินนะครับ
ป้า
งานเข้าแล้ว
ล็อกให้นุกปลายก่อนนะครับ2 ขวด
เหมือนจะเกินนะ
มันเกินแล้วครับตอนนี้
มันน่าจะเกินถ้ามีอะไรให้นุกกับปายรับผิดชอบนะครับ
ว้าย
วันนี้เจอตัวจริงน้องแล้วก็น่ารักมากๆเลยใครบอกไม่เอ็นดู
น่ารักน่ารักครับน่ารักครับ
นะครับ ขาวโบ๊ะเลย เหมือนจะหล่อกว่าอาจารย์อาจารย์อยากจะลงจากเวทีแล้วตอนนี้
เดี๋ยว อาจารย์มอบช่อเลยไหมคะ
มอบช่อเลย
อาจารย์มีช่อแล้วก็
โอ้อาจารย์ไม่ช่วยเหรอโอ้ขอบคุณครับ
มอบเงิน 160,000 บาทให้น้องเลยนะคะ
โอ
ค่าเช่าพร้อมแวต 7% ค่ะจ่ายให้เต็มนะคะขอบคุณ
้ โอ้โหโอ้โห
ว้าว
ค่ะ
เสียงปรบมือดังๆให้กับอาจารย์น้ำ
คือจริงๆคนเชิญดอกไม้เนี่ยคือไม่ต้องจำเป็นไม่ต้องถอดเสื้อก็ได้นะ
โอ้โห
เหมือนกับมาข่มกันอะ
ไอ้ของปาย
ยังไงเนี่ยไอ้น้อง โอ้โหพระเจ้า
โอเค โอ้โหผู้สนับสนุนหลัก 160,000 บาทโอ้โห รอเลยรอเลยลูกปลายรอเลยใช่ไหม
รอบนี้ให้เห็นรอบสุดท้ายพอนะครับที่จะถอดเสื้อขึ้นมาแบบนี้ ขอบคุณครับป้าขอบคุณคัรับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณคร บ
กาแฟโฉมนะครับ รอเลยนะครับ FC ทุกท่านครับผม
มีกิจกรรมดีๆภายในงานด้วยใช่ไหมครับ
อาจารย์ต้องผลิตโกโก้เพื่อนรัก
มีครับมีครับ
โกโก้เพื่อนรัก
โอ้
ขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์น้ำหน่อยครับผม ป้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ยผมเสียทรง
โอ้ นี่ไม่ใช่ลาพันเซลแล้ว นี่คือเจ้าหญิงเอลซ่าที่ต้องเก็บผมตลอดเวลา เอ้ยผมไปดิสนีย์แลนด์อ่ะมันจะมีหอของเจ้าหญิงเอลซ่าเคยรู้ปะ
หอยเปรี้ยว
ใช่ปะหอคอย
เคยเห็นอยู่
เคยเห็นไหม
ที่ในการ์ตูนจะมีพระเอกจะปีนขึ้นไปหาใช่ไหม
ที่เขาเพี้ยงผมอะไรสักอย่างเนี่ย
ผมเหมือนอะไรนะ
เจ้าหญิงลาพันเซล
ถ้าผมเหมือนลาพันเซลคุณก็เป็นสนมของลาพันเซลเหรอวะ
แล้วทำไมผมต้องเป็นสนมของลาพันเซลครับ
เอ้า ถามตรงๆสองคนเนี้ย ใครสวยกว่ากัน
คือ คุณรู้หรือเปล่าว่าแฟนคลับนี่เป็นอะไรที่บ้าโยมาก
พูดดีๆนะคะพูดดีๆนะคะ ให้มันชัดเจนใครสวยกว่ากัน อย่าไปหายใจอย่างนั้นเดี๋ยวก็ไม่สวยเอาหรอกนางงามนพมาศ
นางสนมสมพ่อ ผมเริ่มจะเหนื่อยแล้ว
เอางี้เราทั้งสองคน สวยทั้งสองคนเลยไหม
คือผมไม่อยากสวยไง
เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามรู้จักไหมเคยไหมคะ
แล้วใครเชิญเข้าเมืองวะ
ต่างคนต่างสวย ต่างคงต่างสวย2 ต่อ 2เสมอกัน
แล้วทำไมอัวต้องอยากสวยไปกับลือ
ก็ลือสวยอยู่แล้วไง
ถ้าไม่ได้สวย
หยุด นี่พวกท่านจะมาหมิ่นประมาทบ้านเมืองของข้าหรือ พวกท่านรู้ไหม ว่านี่คือทัพหน้าของเมืองข้า อย่ามาพูดกันว่าสวยไม่งั้นข้าจะเอาพวกเจ้ามาประหารชีวิต นี่คือเขาเรียกว่าผู้ชายที่หล่อที่สุด
โอ้โห เอ็งนี่เปลี่ยนไปเร็วมาก